แล้วก็สุดท้ายก็เรื่องของเยาวชนว่ามีความรับรู้เรื่องอาเซียนที่มันแตกต่างกันมากโดยสิ้นเชิงนะครับ และสุดท้ายแล้วเราจะเรามีหวังหรือว่าเราจะสิ้นหวังนะครับ ก็เป็นไดเลม่าในตัวเราเองว่าเมื่อเราพูดถึงอาเซียนพูดถึงภูมิภาคนี้เนี่ยเราจะอยู่กับมันยังไง จริงๆแล้วเราต้องตั้งความหวังกับมันไว้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นประเด็นผมคิดว่าอยากจะชวนให้ทุกท่านถ้ามีโอกาสก็มา ร่วมสนทนาร่วมรับฟังได้นะครับ ขอบคุณครับ
และในช่วง สามสิบ นาทีนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ที่หลังจากได้ลองฟังมุมมองจากที่อาจารย์จักริดนะครับ ได้เล่าสู่กันฟังแล้วเนี่ย มีใครที่มีมุมมองที่แตกต่าง แล้วก็อยากที่จะร่วมแชร์ประสบการณ์หรือว่าถามคำถามกับอาจารย์ครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านจะได้รับสิทธินั้นแล้วนะครับ มีใครมีคำถามไหมครับ หรือว่าอยากที่จะเสนอหรือว่ามีเรื่องประเด็นที่จะพูดเพิ่มเติมเชิญครับ อ่ะครับผม
อ่าสวัสดีครับอาจารย์เอ่อ พอดีผมหลังจากที่ฟังมาเนี่ยผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งก็คือ ด้วยด้วยธีมของโครงการเนี้ครับผมรู้สึกได้ถึงความวุ่นวายเหมือนชื่อจริงๆครับหลังจากที่ฟังมาและทีนี้ ในอนาคตเนี่ยพอมันเปิดอาเซียนขึ้นมาเนี่ยก็ เท่าที่ฟังดูเนี่ยมันวุ่นวายแน่นอนแต่มันทำให้ผมนึกไปถึงเอ่อประชาประชาคมของทางฝั่งตะวันตกอย่างเช่นของยุโรปอย่างเงี้ย ซึ่งในปัจจัยที่กล่าวมาเนี่ยเขาก็มีค่อนข้างที่คล้ายเราเหมือนกัน และทีนี้ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันสามารถสะท้อนอะไรบางอย่างใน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 การรวมอาเซียนของเราที่โดยเอาไอ้ปัจจัยของเขามาดูกับของทางของเราเนี่ยแล้วนำมาพัฒนาอะไรได้บ้างไหมครับให้มันลดความวุ่นวายลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆผมไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องของสหภาพยุโรปเท่าไหร่แต่ว่ามีเพื่อนอาจารย์ที่เขาศึกษาอยู่นะครับอาจจะแลกเปลี่ยนให้ฟังได้คร่าวๆก็คือว่า มันมีดีเบต เยอะมากว่าเราสามารถที่จะเอาสหภาพยุโรปเนี่ยมาเปรียบเทียบกับอาเซียนได้ไหมหรืออย่างน้อยมีบทเรียนอะไรไหมเนาะที่เราสามารถที่จะดึงเอามาได้นะครับบางคนก็บอกว่า มันก็ดึงได้แต่ว่าจริงๆแล้วยุโรปเองสหภาพยุโรปเองก็ใช้เวลาหลายทศวรรษมากนะครับ สี่ห้า ทศวรรษในการที่จะบูรณาการต่างๆเข้ามาแล้วถึงทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราศึกษาอย่างแท้จริงก็ยังพบว่า ในยุโรปเองเนี่ยก็ยังมีความ ลักลั่นอยู่พอสมควรแต่ว่าแน่นอนว่าเขาเริ่มจากจุดซึ่ง หายนะกว่าเราหมายความว่าไงหมายความว่าเขาเห็นแล้วว่าการรบพุ่งหรือว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับการแย่งชิงอำนาจในยุโรปเนี่ยนะครับนำมาซึ่งหายนะ นะครับเพราะเขามีจุดซึ่งตกต่ำที่สุดแล้วที่เขาเห็นว่าถ้าเขาไม่ร่วมมือกันหรือไม่ร่วมกันป้องปราม มันจะนำไปสู่ ความพิบัติมากกว่านี้แต่อาเซียนเราไม่เคยมีประสบการณ์ที่เลวร้ายขนาดนั้น ประสบการณ์ของเราเนี่ยมันเกิดจากภายนอกซึ่งเข้ามา occupy นะฮะเข้ามา เข้ามาใช้พื้นที่มาแย่งชิงพื้นที่นี้แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ถึงกับจุดที่แบบเกิด แพ้สงครามหรือว่าหายนะขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกร่วมของการที่เราไม่ต้องการกลับไปสู่ สถานภาพที่ตกต่ำขนาดนั้นนี่มันไม่มีนะครับประวัติศาสตร์อาเซียนเป็นประวัติศาสตร์ของการสร้างชาติที่แตกต่างกันไปคนละแนวทางกันเลยนะครับนั่นอันที่หนึ่งนะครับทำให้เรา อาจจะใช้บทเรียนของยุโรปนะครับในเรื่องของการป้องปรามไม่ให้เกิด กลับไปสู่ความเป็นหายนะเนี่ย ไม่ได้นะครับมันเราก็ยังมีคล้ายๆกับว่ายังแข่งขันแบ่ง กีดกันกันอยู่ระดับหนึ่งก็ยังยึกยื้อกันอยู่นะครับในอีกแง่หนึ่งก็คือว่าแม้กระทั่งในยุโรปเองสิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือว่าการเกิดขึ้นของภูมิภาคยุโรป ก็ไม่ได้ทำให้คนในยุโรปทั้งหมดได้รับการได้รับสถานภาพที่ดีขึ้น เราในฐานะคนนอกเนี่ยนะครับไปยุโรปไปไปสหภาพยุโรปเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันดีทำมีเชงเก้นมีอะไรทั้งหลายแหละเราสามารถจะเดินทางข้ามไปข้ามมาได้ระบบต่างๆมันมี connectivity สูงกันมากแต่จริงแล้วมันมีคนจำนวนไม่น้อยในยุโรปเองเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับคนชายขอบในบ้านเรานะครับก็คือคนที่อยู่ติดตามพรมแดนต่างๆของประเทศซึ่งเข้าไม่ได้ นั่นหมายความว่าแต่เดิมเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่ายุโรปเนี่ยจะจะทำให้เราสามารถจะเดินทางระหว่างประเทศด้วยกันได้เนี่ยแต่ว่ามีคนที่เขาเรียกยุโรปว่ามันเป็นปราการอันใหม่ ซึ่งทำให้คนที่อยู่นอกยุโรปแต่จริงๆแล้วอาจจะมีความสัมพันธ์กับคนในยุโรปเนี่ยกับประเทศในสมาชิกใน อี ยู เนี่ยซึ่งแต่เดิมเคยมีความสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยถูกกีดกันให้เป็นชายขอบมากขึ้นหรือสร้างปราการที่มันหนาขึ้นถ้าเกิดคุณไม่ได้พวกของเรา เราก็จะยิ่งกั้นคุณมากขึ้นซึ่งแต่เดิมเนี่ยไอ้ปราการอันนี้อาจจะน้อยอยู่เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่อยู่ติดกันแต่เมื่อประเทศที่อยู่ติดกันนั้นไม่ได้เข้าสู่สภาพยุโรปเนี่ยก็เป็นปราการที่มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วมันมีคนจำนวนไม่น้อยในยุโรปเองเนี่ยซึ่ง ถ้าไม่ได้รับสารภาพนะครับหรือเป็นผู้ลี้ภัยหรือว่าเป็นเอ่อ legal migrant ที่อยู่ในประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ย ก็ยิ่งจะมีสถานภาพที่มันลักลั่นมากขึ้นเพราะไม่สามารถจะเดินทางไปมาหาสู่ต่างๆได้เพราะสถานการณ์แบบนี้มันก็เกิดขึ้นในยุโรปด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มอง อี ยู เนี่ยในแง่ ภาพลบมากนักแต่เรามักจะเอาความสำเร็จของ อี ยู มามองแต่จริงๆแล้วถ้าเราเอาเรื่องของกรณีต่างๆซึ่งเป็นความล้มเหลวหรือเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นใน อี ยู มามองเนี่ยผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์กับเราบ้างนะครับแต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าในมุมมองของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเองเนี่ยมักจะเอาโมเดลที่ประสบความสำเร็จมาแล้วทำยังไงให้ประสบความสำเร็จแบบนั้นแต่ปัญหาของผมก็คือว่าเราไม่ได้มีพื้นฐาน หรือจุดร่วมกันแบบยุโรปนะครับถ้าเราเห็นเนี่ยอย่างอย่างที่ผมพยายามจะฉายให้ดูว่าไอ้ความหลากหลายแบบนี้เนี่ยในยุโรปไม่เกิดขึ้นแน่นอนมันมีความหลากหลายแต่ว่าในอัตราส่วนที่แตกต่างจากเรามาก นะครับเราแตกต่างกันเพราะเรามีหมู่เกาะเรามีทะเลเรามีภูเขาเรามี พื้นที่ราบซึ่งมันต่างกันมากในขณะที่ในยุโรปเนี่ยมีลักษณะทางภูมิอากาศนะครับคล้ายๆกันมีวัฒนธรรมที่คล้ายๆกันมีระบบภาษาแม้แม้ว่ามีภาษาหลายภาษาแต่มีระบบภาษาที่คล้ายกันนะครับทำให้คนมันยังสามารถจะคุยกันได้และที่สำคัญก็คือมีประวัติศาสตร์สงครามร่วมกันซึ่งเราไม่มีฮะ
ครับขอเชิญท่านต่อไปครับด้านหลังครับ
เอ่อเรียนถามอาจารย์ว่าไอตัวที่เป็นภาพสไลด์สุดท้ายนะคะที่บอกว่าภาพที่แตกกระจายไม่เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยเอ่ออาจารย์พอมีตัวอย่างที่ยกไหมคะแล้วก็อยากจะให้แนะนำว่าถ้าเราจะอ่านเพิ่มเติมเนี่ยเราจะอ่านได้จากที่ไหนคะตรงนี้
ภาพที่กระจัดกระจาย หาอ่านต่อ ผมก็ แนะนำหนังสือยากเพราะว่าไม่มีหนังสือที่ว่าด้วยเรื่องนี้อันนี้คือพยายามที่จะนั่งคิดว่าจากการที่เรามองเนี่ยมันเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับแต่อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปก็คือว่าความกระจัดกระจายก็คือว่า มันไม่สามารถที่จะมีอะไรที่มันเชื่อมต่อเป็นเนื้อเดียวกันได้แม้กระทั่งว่าในภาคพื้นทวีปเนี่ยนะครับก็คือประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกันเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะมี ระบบการเมืองซึ่งเหมือนกัน นะครับสมมติว่าถ้าเรามีระบบการเมืองที่มันคล้ายกันนะครับมีเศรษฐกิจที่มันกระจายทั่วถึงกันเนี่ย อันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่มันแผ่กระจายนะครับเท่ากันนะครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเหมือนกับแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเรานึกภาพว่ามันเป็นพื้นที่ขรุขระ นะครับ นะครับมีสูงบ้างต่ำบ้างแล้วเราเอาน้ำลงไปเทหรือเอาน้ำมันเนี่ยนะครับเทลงไปเนี่ยมันก็จะไปเกาะตามจุดต่างๆเท่านั้นนะครับก็เหมือนกับศาสนานะครับซึ่งเวลามันแผ่เข้ามาในพื้นที่แถบนี้เนี่ยนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะรับเอาศาสนาแบบเดียวกันไปหมดนะครับเพราะศาสนามันแผ่ขึ้นมาเนี่ยคนบนที่สูงไม่รับศาสนาพุทธคนที่สูงไม่รับนะครับแต่ว่ายังเชื่อแบบเดิมหรือรับศาสนาคริสต์นะครับในขณะเดียวกันแม้กระทั่งแผ่ลงไปข้างล่างเนี่ย มันก็ไม่แผ่ลงไปสุดเพราะว่ามุสลิมก็ขึ้นมาหรืออย่างในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะครับก็มีการแผ่ทับกันของศาสนาหลายๆอันเพราะฉะนั้นมันเป็นก้อนๆนะครับเป็นไปก้อนๆเป็นหย่อมๆซึ่งไม่ได้เป็นสนามหญ้าที่เขียวสวยเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยนะครับเพราะไอ้ความกระจัดกระจายไม่เชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวหรือเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยเป็นลักษณะที่สำคัญนะครับที่คำถามว่า จะไปหาอ่านจากไหนหรือว่าอะไรทำให้มันเป็นแบบนั้นเนี่ยผมก็คิดว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างปัจจัยทางด้านพื้นฐานของผู้คนที่มันมีอยู่แล้วนะครับประวัติศาสตร์หรือว่าการเข้ามาของ อิทธิพลต่างๆเช่นตัวอย่างในฟิลิปปินส์เนี่ยซึ่งคนบอกว่าคนฟิลิปปินส์เป็นคนอาเซียนหรือเปล่า ไม่ใช่เพราะว่าเขาอยู่ไกลหรือว่าเป็นประเทศหมู่เกาะหมู่เกาะอย่างเดียวหลายๆคนยังนึกว่าฟิลิปปินส์อยู่ใต้ประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะครับจริงๆมันขึ้นไปทาง แปซิฟิกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนฟิลิปปินส์ก็มีความแตกต่างกันเพราะว่ามีเป็นคนแคทอลิก ซะส่วนใหญ่ ซึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเป็นคนคริสต์เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นคน เอเชียเป็นคน Southeast Asia เนี่ยเราจะนึกภาพ Southeast Asia เนี่ยเป็นคนพุทธหรืออย่างมากก็เป็นคนมุสลิมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับแล้วทำไมแผ่มาแล้วมาอยู่แค่ฟิลิปปินส์ไม่ไปอยู่ในที่อื่นด้วยอย่างเงี้ยนี่คือความกระจัดกระจายความไม่ต่อเนื่องของมันนะครับหรืออย่างบาหลีเองนี่ทำไมอยู่ดีบาหลีเนี่ยเป็นไม่เหมือนที่อื่นในอินโดนีเซียเลยนะครับมีการผสมผสานในหลายๆแบบเพราะมันเกิดการการผสมหมดกันไม่อินโดนีเซียไม่สามารถจะเป็นเนื้อเดียวกันได้อย่างเงี้ยนะครับถึงแม้ว่าจะมีความพยายามในการสร้างชาติหรือมาเลเซียเองเนี่ยก็เหมือนกันก็จะมีคนที่อยู่เป็นหย่อมๆนะครับมีคนจีนมีคนมาเลมีคนฮินดูอยู่ก็จะเป็นหย่อมนะครับไม่สามารถจะกลืนนะครับเป็นเนื้อเดียวกันได้หมดนี่คือความกระจัดกระจายนะครับของของ ภูมิภาคนี้นะครับนี้ต้องขออภัยว่าไม่สามารถจะแนะนำหนังสือได้นะครับยังยังนึกไม่ออกนะครับ
ครับขอเชิญคำถามท่านถัดไปครับหรือว่าใครมีประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็อยากร่วมที่จะแลกเปลี่ยนก็สามารถ ซักถามได้แล้วก็ร่วมพูดคุยกันได้ตรงนี้นะครับ เชิญพี่ทางหลังหรือเปล่าครับ มีเพิ่มเติมไหมครับ อ่ะเชิญครับ
อาจารย์คะตอนต้นที่อาจารย์พูดถึงว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากจีนแล้วก็อินเดียอย่าง อย่างเดียวใช่ไหมคะคือแต่หนูมีข้อแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันไม่ได้เกิดจากการรับเฉพาะอิทธิพลภายนอกคือทั้งจากจีนและอินเดียอย่างเดียวแต่มันมีรากฐานทางวัฒนธรรม ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองก่อนก่อนการเข้ามาจาก ก่อนเข้าก่อนการเข้ามาของวัฒนธรรมจากภายนอกอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเอเชียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเป็นดินแดน ที่รู้จักการปลูกข้าวก่อนจีนก่อนอินเดียด้วยซ้ำมี รู้จักการถลุงโลหะโลหกรรมก่อน ก่อนจีนด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะรู้จักอ่า อ่าคือมันมีลักษณะหลายอย่างซึ่งเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนที่จะเกิด การรับวัฒนธรรมจากภายนอกคือเหมือนวัฒนธรรมภายนอกมันเป็นสิ่งที่เป็นปุ๋ยที่มาลดทำให้วัฒนธรรมพวกนี้งอกงามขึ้นไปถ้าอินเดียไม่เข้ามาแนวคิดเรื่อง การเกิดรัฐรัฐฟูนันจะไม่เกิดถ้า ไม่มีกระบวนการพลตวัตเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้เป็นข้อคิดเห็นนะคะแลกเปลี่ยนในคือ อันนี้มันเป็นแนวประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับ นี้เท่าไหร่
เกี่ยวฮะแล้วก็เห็นด้วยด้วยนะฮะว่าเวลาพูดว่าจีนกับอินเดียเข้ามามีอิทธิพลหรือจริงๆอิทธิพลจากภายนอกเข้ามาเนี่ยนะครับหรือว่าอาณานิคมเข้ามาคือ Southeast Asia มันเกิดจากความเป็นอาณานิคมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนที่อยู่ที่นี่ จะไม่มีวัฒนธรรมอะไรเลยนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยว่าคนที่นี่ก็มีวัฒนธรรมอยู่แล้วนะครับการทำการเกษตรอย่างที่ผมอย่างที่ คุณบอกไปก็คือว่ามีแน่นอน เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมพยายามจะชี้เห็นก็คือว่า ถ้าเรามองกลับไปใช่ไหมฮะว่าสิ่งที่เรามีในตอนนี้เนี่ยนะครับ หลายๆส่วนเนี่ยมันมาจากภายนอกมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะภายในและเป็นต้นไม้ที่มันเป็นเมล็ดซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็โตมาอย่างเดียวแต่ว่ามันถูกวันดีคืนดีเนี่ยมันก็ถูกพ่นยา ใช่ไหมอย่างที่ว่าเป็นปุ๋ยหรืออะไรก็แล้วแต่ผมเอาว่าปุ๋ยอาจจะดีไปพ่นยาก็คือว่าทำให้มันกลายพันธุ์ไปเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะอาจจะเมล็ดคล้ายๆกันหรือเมล็ดที่มันแตกต่างกันเนี่ยแต่มันถูก อิทธิพลเหล่านี้เข้ามาทำให้เราเป็นในในทุกวันนี้ก็คือว่าเราไม่ควรที่จะบอกว่า เรามีรากเหง้า มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเพราะจริงๆแล้วรากเหง้านั้นมันไม่ได้เป็นรากเหง้าที่เป็นลิเนียร์ก็คือว่า เชื่อมโยงจากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสาม สามเป็นสี่ สี่เป็นห้าแต่ว่าสิ่งที่เรามีเป็นสิบทุกวันนี้เนี่ยอาจจะสักเจ็ดหรือแปดเนี่ยมันมาจากภายนอกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะ identify ตัวเองในฐานะที่มันเป็นพื้นที่แบบ indigenous เนี่ย ในแง่หนึ่งนี่มันเป็นภาพที่ไม่สมบูรณ์ นะฮะหมายความว่ามันมีอยู่แล้วแต่ว่าเป็นภาพที่ไม่สมบูรณ์ภาพที่มันควรจะต้องพูดถึงก็คือว่ามันเป็นภูมิภาคที่ถูก โซซัสโซเซตลอดเวลาคือถูกคนนั้นทำคนนี้ทำคนนี้ทำแน่นอนสาเหตุที่ทำแล้วมันไม่เหมือนกันเพราะว่ามันมี วัฒนธรรมดั้งเดิมซึ่งแตกต่างแตกต่างกันด้วยใช่ไหมฮะมีมีจริตหรือมีความเชื่อหรือมีโครงสร้างทางสังคมที่แตกต่างกันอยู่แล้วด้วยทำให้มันรับสิ่งต่างๆที่เข้ามาเหมือนกันเนี่ยแตกต่างกันแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเรา จะใช้ไอ้รากฐานอย่างเดียวในการอธิบายว่ามันสืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบันนะฮะเพราะความเป็นเราในทุกวันนี้หรือความเป็นอาเซียนในทุกวันนี้เนี่ยมันมาจากการที่เราเนี่ย อยู่ท่ามกลางมรสุมอิทธิพลต่างๆซึ่งมันเข้ามานะครับแล้วว่าเราจะเลือกรับมันต่างกันอย่างไรหรือมันมีอิทธิพลต่อแต่ละกลุ่มชนอย่างไรอันนั้นคือที่พยายามจะบอกนะครับแต่ว่าเห็นด้วยว่า คนมันก็มี คล้ายๆกับว่าเป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่นอยู่แล้วอันนั้นก็ ถูกต้องฮะ
ครับผมมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ซึ่งถ้าหากประเด็นเมื่อสักครู่นี้นะครับผมคิดว่าการบรรยายบรรยายทางวิชาการของเราในครั้งหน้านะครับซึ่งอาจารย์ผาสุกอินทราวุธท่านมาเนี่ยท่านน่าจะย้ำในจุดนี้ว่าเรามีอะไรเหมือนกันและว่าไม่เหมือนกันยังไงยังไงก็ลองติดตามในในในตอนหน้าไว้ด้วยแล้วกันครับเหมือนขายของไว้ด้วยไม่ทราบว่ามีมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ ถ้าไม่มีก็ ในวันนี้นะครับอาจารย์จักริดท่านได้มาเล่าเรื่องราวภูมิภาคมานุษยวิทยาอาเซียนที่มันหลากหลายท่านได้ทำให้เราชี้ชวนให้เรามองว่ามันมีคนที่ไม่ถูกปกครองมีคนตัวเล็กตัวน้อยอยู่ความหลากหลายทั้งหลายเหล่านี้มันทำให้เราต้องต้องต้องมองและต้องเข้าใจว่ามันคือความแตกต่างที่เราจะต้องอยู่ร่วมกับมันในประชาคมแห่งนี้นะครับในโอกาสนี้นะครับผม ผมขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรนะครับซึ่งท่านให้เกียรติอยู่กับเรามาโดยตลอดนะครับ มอบของที่ระลึกแก่ท่านวิทยากรครับขอเรียนเชิญท่านดรสมสุดาลียวณิชครับ และขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรของเราด้วยนะครับ